สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แล้ววันนี้แอนอยู่ที่ บี เค Center ค่ะ เช่นเดิมเลยค่ะ และแอนมีรถนะคะ ครอบครัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เจ็ด ที่นั่งสวยๆนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Innova สองจุดแปด Crystal นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยรอบๆคันกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้ามาแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ กระจังหน้าสีดำสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้เนี่ยได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ได้ล้ออัลลอยขอบ สิบหก ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างค่ะ เดี๋ยวมาดูความสวยด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เลยนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ รองรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม และมีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ แอร์เป็นแบบออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ ไปชมห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งก็คือช่วยระบายเรื่องความร้อนนะคะ แล้วก็ได้แอร์นะคะ แอร์นี่แบบแอร์รอบเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมความสวยด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายมาแบบฮาโลเจนเลยค่ะ คันนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้รอบคันเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สาม มีครีบฉลามนะคะ บอกได้เลยว่าใครที่มองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลไม่ควรพลาดกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Innova สองจุดแปด Crystal นะคะ สนใจนะคะ ทักมาที่ บี เค Center Car ค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หก ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ